กูลาบัลลังก์ทุกจักรวรรดิเต็มเชื่อพวกมึงทุกอาณาจักรตั้งแต่ไม่อยากจะลองกูแนะนำมึงให้ถอยดีกว่าเดินทำกันมาอย่างปีศาจปีศาจพร้อมจะฆ่าจะล่าพวกมึงแต่ขึ้นบัลลังก์เป็นจักรพรรดิและกูว่าแปดมาสองปีกว่าจะพอมาทายกับชัยชนะกูเหมือนกับกองทหารพร้อมว่าแต่ตอนนี้กูพร้อมแล้วนะ และกูอยากเข้าปะทะไปแค่กองพลนะพวกมึงอย่าคิดจะว่าไอ้สัตว์เชื่อในงานไอ้สัตว์ตอนไหนที่บอกว่ากูอยากลองดีกูมาเพื่อชัยชนะเห็นหน้าพวกมึงเลยอยากจะวอตีนฆ่าพวกมึงเสร็จแล้วแล้วพวกกูโยนพวกมึงในลงทะเลแม่งแค่แค่สถุนในสัตว์และกาพวกมึงอยากลองดีพวกกูเหมือนกันจักรพันธ์แล้วพวกมึงทำอะไรกูไม่ได้อยากจะลบพวกกูไอ้สัตว์กูบอกเลยสัตว์ว่ามันไม่ง่ายเหมือนราชาปีศาจแต่พวกกูตายมันคงไม่ใช่ว่ะแค่นี้มึงยังไม่รอดแต่พวกกูอ่ะเดี๋ยวมึงก็ได้สัตว์
อ่ะไอสัตว์พวกมึงอะโดนกูฆ่าเรียบพวกมึงอะเด็กชั้นต่ำไอสัตว์มึงอย่าได้คิดมากล้าเทียบกูมีเก้าสิบเจ็ดและพร้อมจะยิงหัวพวกมึงพูดร้อนไหนที่พวกมึงรอดไปได้คิดไว้ซะว่าพวกมึงยังเหลือบุญเวียโอเวอร์ไซด์ฟีเมคอยู่ได้คือวีซ่าเวทไอพวกเด็กกระจอกอย่าคิดจะก้าวมาในอนาเขตเชียในสงครามนี้ทุกคนก็รู้ว่าใครชนะไอพวกมึงด่าหน้ากันเข้ามาถ้าเกิดร่างกายมึงอย่าปะทะอ่ะ
กูลาบัลลังก์ทุกจักรวรรดิเต็มเชื่อพวกมึงทุกอาณาจักรตั้งแต่ไม่อยากจะลองกูแนะนำมึงให้ถอยดีกว่าเดินทำกันมาอย่างปีศาจ